เพื่อน Socialcam นะมาซูมมาใกล้ๆหน่อยดิ
หวัดดีหวัดดีหวัดดีครับ
โอ้ ผมมอสเวนนะครับ ซึ่งแปลว่าตัวอันตรายนะครับ เอาเพื่อนๆแนะนำตัวหน่อย
แซมทวินรู้ไหมทวินแปลว่าอะไร
แปลว่า
ทวินแปลว่าคู่เหมือน
นะ ผมออมลงสดครับ สดอย่างเดียว
โอ้ผมเด็กเหนือครับ
เจ้าของวันเกิดเจ้าของวันเกิดไอ้นะเจ้าของวันเกิดว่าอะไรนะ
โซโซโซ
ชิปโซโซโซ
ฮะ
ชิปโซโซโซโอ้ยบ้า
ไอ้นะ ไอ้นะ
ไม่ได้ยินเลยสัตว์
สวัสดีฮะ สาวๆคนไหนนะครับสนใจในสี่คนนี้นะฮะหนุ่ม เอฟ โฟร์ นะฮะพี่ สอบถามได้
โปรอะไรโปรไฟล์อ่ะ
Facebook ผมอะ มอส แล้วก็กด spacebar นะฮะ W A K เข้าไปหาเด็กๆเข้าไป search กันดูได้นะฮะ ผมมอสเวทซึ่งแปลว่าตัวอันตรายอ่ะทุกคนอ่ะมารู้จักกันได้ ผมยังไม่มีแฟน นะ มาหาผมได้ผมเด็กเหนือ
เมียสี่ลูกสามอะ
สีหน้าเหมือนจะต่อยใครเลยไปหาเรื่องใครเนี่ย
โอเค
หาได้เสียหมดมา
คุณ คุณทำทำความรู้จัก
ไม่ได้หาเรื่องไม่ได้หาเรื่อง
ทำความทำความรู้จักกับคนอื่นดีกว่า อย่าทำความรู้จักกับผมเลย
เอาไอ้ออมออมต่อออม
นะ เชิญเลยฮะคนต่อไปเลย
ดูไปดูมาสีหน้าเหมือนพวก L O รถเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอารถนี่ออมสับปะรด
เอา N N L N R
ร้อยตาร้อยตาแอบดูเขามาเยอะ
ถ้าใครจะมีเรื่องกับผมอะ
เอ๊ะ
ก็ว่าแหละห้องน้ำ
ผมขอโทษนะ
ไม่ได้ว่าแก๊งโอรสเนี่ยยิ่งกว่าโอรสอีกสับปะรดสับปะรดร้อยตา
เป็นรูทั้งหมดเลยห้องน้ำ
สับปะรดร้อยตาสับปะรดร้อยตา
แอบมาดูทุกคนทุกคนไม่เห็นหมด
ร้อยตาจริงอะ
อะไรกูเป็นใครอ่ะ
ร้อยตาสับปะรดมีกี่ตาล่ะ
เอา
ห้องน้ำสาธารณะมีไหนมีเราที่นั่นเน
รูเต็มเล่ย อันนี้มันพวกแบบพวกทำลายของของชาติ
มีพอเอาคำถามพ่อมา